รู้คิดค้าที่ม้วย หมดทุน รู้รอบเรือนรือจุน คือค้าน หลับตาป่ายกระสุนอวดแม่น หมากรุกรู้แปดด้าน ไปแจ้งตาจน ก็อธิบายความหมายว่า อย่างรู้คิดค้าที่ม้วยหมดทุนก็คือรู้จักคิดค้าขายแต่ไม่รู้ว่ากำลังจะหมดทุน คำว่ารู้รอบเรือนรือจุนคือค้าน ก็คือรู้ทุกสิ่งทุกอย่างในเรือนแต่ไม่รู้วิธีค้ำยันคือที่กำลังจะพังลงมา ป่ายกระสุนก็คือยิงกระสุนน่ะ ส่วนหมากรุกรู้แปดด้าน ไปแจ้งตาจนก็คือไม่รู้ว่ากำลังจะเข้าตาจนแล้ว หมากรุกมันรู้ทั้งแปดด้านแต่มันจะเข้าตาจน รู้อย่างนี้มาจากโคลงโลกนิติ พระนิพนธ์สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาเดชาดิศร